การทำงานที่ไม่มีวันพัก สู่การพัฒนาวงการฟุตบอลให้ยั่งยืน จากปัญหาที่หนักอึ้งสู่ความสำเร็จในปัจจุบัน เริ่มจากกลุ่มคนที่ทำงานด้วยใจเพียงไม่กี่คน มาฟังจากปากพวกเขากันว่าจากศูนย์ในวันนั้นมาถึงร้อยในวันนี้ พวกเขาผ่านอะไรกันมาบ้าง และเป้าหมายสำคัญต่อจากนี้คืออะไร ในรายการสู้ต่อหรือพอแค่นี้ตอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็อยากให้เริ่มเล่าว่าพี่เมย์มาทำจุดนี้ได้ยังไงตั้งแต่แรกจนถึงเรา
ตั้งแต่ ขอโทษนะ คือวันแข่งมันจะเป็นแบบนี้ มันจะดังตลอดเวลา มาเลยครับ เริ่มเลย ก็ตั้งแต่แรกเลยนะคะ ตั้งแต่แรกเนี่ยคือพี่โน่มาเตะบอลในในฐานะนักเตะอาชีพปกติ เหตุการณ์ที่เกิดอ่ะ คือพี่ก็จะอยู่ตั้งแต่ day one เลย ตั้งแต่แรก ก็จะรับรู้ทุกอย่างไปพร้อมๆกันกับพี่โน่ ตอนที่พี่โน่ตัดสินใจเอ่อเข้ามารักษาการประธานเนี่ย มันมีเรียกว่าทุกอย่างทุกอย่างต้องเริ่มใหม่หมดเลย คือทุกอย่างต้องเกิดเอ่อเขาเรียกว่าการจัดการใหม่หมดทั้งสิ้น คือไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการวางแผน การเงิน การทำการตลาดเอ่อระบบหลังบ้าน แอดมิน detail แบบทั้งหมด ยิบย่อยทั้งหมด ตอนนั้นเนี่ย ตอนนั้นยังสบายยังไม่มา ก็ยังเป็นพี่กับพี่โน่อยู่ เป็นพี่กับพี่โน่ หลังจากนั้นเนี่ย ก็เอาสบายเข้ามาช่วย คือสบายก็จะมาดูแลในเรื่องของการเงินทั้งหมด ในเรื่องของการวางแผนการเงิน
ทุกอย่างที่เป็นตัวเลข
ผลิตยอดอ่ะทุกอย่างที่เป็นตัวเลข สบายจะเป็นคนที่ดูแลตรงนั้น สบายก็จะเป็นคนทำให้มันออกมาเป็นหน้าตาให้ทุกคนเห็นในรูปแบบเดียวกัน โดยแรกๆที่เราเข้ามา เราเรียกว่าต้องทำทุกอย่างหมดเลย มันไม่สามารถระบุตำแหน่งได้ว่าพวกพี่ทำตำแหน่งอะไร เพราะว่าเราต้องทำทุก ทุกตำแหน่งที่มีในสโมสร คือเราต้องแบกระดานเลย แล้วก็เราก็จะค่อยๆแบบจัดการแต่ละจุดไปเรื่อยๆ อย่างเช่น อ่ะ ตรงนี้ค่าใช้จ่ายตรงนี้ไม่จำเป็นเอาออก อ่ะ ตรงนี้มันยังไม่เกิดเอาออก หลังจากนั้นพอสบายเข้ามาเสร็จก็เป็นซันนี่ตามมา ซันนี่เนี่ยเข้ามาดูแลระบบหลังบ้านของสต็อกสโมสรทั้งหมด รวมทั้งตอนแรกเนี่ยแอดมินด้วยซันนี่ก็เป็นแอดมินด้วยนะ
อืมด้วย
คือในการตอบ เพราะว่าคือซันนี่เนี่ยเขาทำฟุตบอลของเขามานานแล้ว เพราะฉะนั้นเขาจะมี way ที่แบบคนดูบอลนักบอลคุยกันเข้าใจภาษาแบบถูกต้องอะไรเงี้ย หรือเวลาอยู่หน้าร้านน่ะ คนที่มาซื้อเสื้อหรือมาอะไรเงี้ย เขาจะสามารถคุยกันแบบเป็นภาษาที่แบบว่าเหมือนเรา ไม่สามารถที่จะ ไปเข้าถึงเขาได้ มันเป็นเหมือนภาษาอีกโลกนึง
แล้วก็เป็นเด็กเกษตรด้วยไง
เอออะไรอย่างเงี้ยแล้วประกอบกับซันนี่ก็เป็นเด็กเกษตรด้วยเขาจะมีแบบพี่ปีพี่ปีนี้ปีนั้นปีอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราอ่ะไม่ไม่รู้เรื่องนี้เลย ก็ซันนี่ก็เข้ามาช่วยแหละดูแลตรงนั้นแต่ว่าพอหลังจากที่เราเริ่มมีเอ่อ มีงานที่มากขึ้นซันนี่ก็ fade จากการเป็นแอดมินเราเลยถึงได้แยมมา ช่วยในการเป็นแอดมินหน้าที่ของแยมก็คือแยมก็จะเข้าเป็นคนไปตอบนั่นนี่โน่นทุกอย่างแต่ว่า ในส่วน inbox อ่ะเราวางแผนกันเลยว่าไม่มีใครเข้าไปแตะเพราะว่าเวลาที่เราเข้าไปเปิด inbox ปุ๊บแยม มันจะขึ้นว่าอ่านแล้วแยมจะไม่รู้เลยว่าแยมไม่ได้อ่าน เพราะฉะนั้นน่ะคือมันจะเป็นกฎเลยว่าเราจะไม่เข้าไปแตะหลังบ้านที่เป็น inbox เด็ดขาดแต่ว่าในส่วนของคอมเมนต์น่ะคือบางทีเราเข้าไปช่วยเพราะว่าแยมไม่ทันจริงๆซันนี่ไม่ไม่ไหวจริงๆก็พี่กับสบายก็จะเข้าไปช่วยตอบในบางอันที่เรา ที่เราตอบได้ที่เรารู้ detail หรือว่าการแบบเข้าไปอธิบายว่าเออมันช้าเพราะแบบนี้นะคะอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะเข้าไปช่วยทางด้านนี้อะไรเงี้ย คือมันเหมือนการตั้งบริษัทใหม่บริษัทหนึ่งขึ้นมาเลยคือแต่มันถูกรันด้วยคนจำนวนเท่านี้ ก็คือสบายพี่เป็นหลัก ซันนี่กับซันนี่ก็จะไม่มีใครไปยุ่ง store เลยนะคือสโมสรเนี่ยสต็อกสโมสรเนี่ยเป็นของซันนี่ พวกพี่ก็แตะไม่ได้ คือซันนี่จะเขารู้ของเขาคือเราไม่สามารถไปแตะต้องได้ แยมเขาก็จะไปเป็น พื้นที่ area เขาคือ inbox ทุกคนห้ามไปแตะของเขาซันนี่ก็แตะไม่ได้แบ่งหน้าที่กันชัดเจนแต่พี่กับสบายอ่ะมันจะเป็นหน้าที่ที่ แบ่งไม่ได้เพราะว่ามันคือหน้าที่กลมๆทั้งหมดของของสโมสร ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเจ็บป่วยของนักบอลเรื่องการซื้อการกินการ
ทุกอย่าง
หาอุปกรณ์ทุกอย่าง ที่ที่สโมสรต้องใช้ทั้งหมด
การเดินทางไปแข่งการจัดแข่ง
อ่าการเดินทางไปแข่งที่พักรถอะไรต่างๆทุกอย่างเราเป็นคนแบบ manage ตรงนั้นทั้งหมดแรกๆมันจะงงมากเราจะไม่รู้อะไรเลย แต่หลังๆอ่ะมันพอเริ่มทำไปมันก็เริ่มเหมือนเรามันเริ่มเรียนรู้เราเริ่มรู้แล้วว่าอ๋ออันนี้ต้องขออันนี้ต้องบอกอันนี้ต้องถามอันนี้ต้องเกิดอะไรอย่างเงี้ยช่วงแรกอ่ะ เรานอนกันตีห้าทุกวันเลยนะ เพราะว่ามันมันต้องใช้ เอ่อการประชุมแล้วก็การหาข้อสรุปกันแบบบ่อยมากคือเราต้องช่วยกัน manage บริหารจัดการเพื่อให้เงินที่เข้ามาถูกใช้อย่าง อย่างถูกต้องและเป็นประโยชน์สูงสุด แล้วก็เราต้องหา connection เท่าที่เราจะหาได้เพื่อที่เราจะ save cost หลายๆอย่าง ที่เกิดขึ้นซึ่งส่วนใหญ่หลักๆก็เป็น connection พี่โน่ ก็ทุกคนก็มาช่วยพี่โน่อยากมาช่วยอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้แบบ ในช่วงที่เรายังขายเสื้อไม่ได้เพราะว่า เรายังเอาเสื้อออกมาไม่ได้เสื้อยังมาไม่มาถึงเราไม่มีของขาย เราก็ได้เงินพวกนั้นมาหมุนบ้างเล็กน้อยในการรันแมตช์แข่งอะไรต่างๆให้ให้มันเกิดขึ้นได้จริง แล้วพี่โน่ก็คิดระบบการจ่ายตังค์แบบจ่ายเงินเดือน
ปวดหัวมาก
ว่าแบบอ่ะพี่โน่ขอจ่ายเป็นห้าสิบห้าสิบนะหรืออะไรอย่างเงี้ย
ปวดหัวกับระบบนี้มาก
ใช่คือจริงซึ่งจริงๆมันเป็นระบบที่คนทำงานหลังบ้านอาจจะเหนื่อยมากคือตอนนั้นน่ะตอนที่พี่โน่เข้ามาทุกคนไม่ได้เงินเดือนมาสามเดือนแล้ว มัน มันบีบรัดมากๆแล้วคือคนน่ะไม่ค่านะค่าบ้านค่าน้ำว่าไปต้องจ่ายแล้ว คือเขาไม่ไม่มีตรงนั้นแล้วอะไรเงี้ยคือพี่โน่อะก็เลยคิดว่าอ่ะโอเคพอพี่โน่เข้ามาปุ๊บอะวันที่ห้าปุ๊บพี่โน่จ่ายเงินเดือนเลย จ่ายก่อนเลยเพราะว่า อยากให้นักเตะมีเงินใช้ เขาต้องใช้ชีวิตก็เลยใช้วิธีจ่ายแบบนี้ซึ่งมันมันมีผลเหมือนกันเพราะบาง
แล้วตอนนี้ยังเป็นอย่างนั้นไหม
ยังก็ยังเป็นอย่างนั้นอยู่เพราะว่ามันเปลี่ยนลูปไม่ได้แล้วเพราะว่ามันถูกรันตามตามระบบบัญชีของมันไปทุกเดือน
เป็นค่ะ ถ้าเราจะเปลี่ยนลูปคือเราก็ต้อง stack ให้ครบเดือนแล้วก็ไปจ่ายทีหลังซึ่งนักบอลก็อยู่ไม่ได้
ใช่ซึ่งเขาก็จะอดอีก
แล้วเดี๋ยวสบายเข้ามาทำตรงนี้ได้ยังไงหมายถึงคุณเป็นนักบัญชีมาก่อน
ผมโดนเขาหลอกมา
มันออกอากาศได้ไหมเนี่ยเขาหลอกเนี่ย
ไม่คือตอนแรกต้องต้องอย่างนี้ตอนแรกเลยอ่ะเราทำฟุตบอลแฟนคลับด้วยกัน
อ่า
แบบขำๆ
แฟนคลับฟุตบอลลีก
เออฟุตบอลแฟนคลับลีกเสร็จแล้ว พอพี่โน่เข้ามาทำกำลังจะเข้ามาทำก็โทรมาพี่ไม่มีแอดมินตอนนั้นไปอยู่ต่างจังหวัดอยู่อุตรดิตถ์ พี่ไม่มีแอดมินช่วยตอบ inbox ให้หน่อย
เออเริ่มจากการให้มาตอบ inbox
เริ่มจาก การตอบ inbox พอตอบ inbox ไปได้สองวัน ส่ง list บัญชีทุกคนมาพี่เชื่อว่าสบายทำได้
แต่สบายก็ทำได้จริงสบายก็ทำได้จริง
มันก็แค่ตัวเลขที่เชื่อว่าสบายทำได้ ก็เลยเริ่มมาทำจากทำเงินเดือนพอทำเงินเดือนเสร็จปุ๊บ ไม่มีนัก
ภาษี
ไม่มีนักบัญชีภาษี
ภาษี
ถึงขนาดว่า พี่เมย์จ้างครูมาสอนจ้างติวเตอร์มาสอน
สอนภาษี
สอนบัญชีและภาษี
การเรียนระหว่างทำงาน
เรียนเรียนใช่ใช่ใช่
ใช่เราเข้ามาแบบไม่มีอะไรแต่เราก็เรียนรู้เราก็ทำ
ใช่ใช่ ต้องเรียนไปเรื่อยๆ
เราก็เรียนไปเรื่อยๆทุกวันนี้ก็ยังเรียนอยู่ตอนเราตอนใบทำแรกๆอ่ะเรื่องตัวเลขอะไรพวกเนี้ยคือใบรู้ตัวเลขแต่ใบไม่ได้รู้ระบบบัญชีรับจ่ายก็จะเป็นพี่เมย์คุยกัน ไม่ได้แกแกจะต้องวางอันนี้อย่างนี้อันนี้มันจะต้องมาอย่างนี้อันนี้จะต้องมาอย่างนี้
ใช่
แล้วมันก็เลยค่อยๆเป็นรูปเป็นร่างเป็น system ทางการเงินเช่น
ใช่
แรกเลยทำมาทำได้สองอาทิตย์พี่เมย์ก็พูดขึ้นมาคำหนึ่งว่า พี่อยากรู้จังว่าจบ season แรกจบครึ่งแรกเราต้องใช้เงินเท่าไหร่
ใช้เงินเท่าไหร่
จบเลขแรก
<laughs> จบเล็กแรกเพิ่งมาทำเงินเท่าไหร่เพิ่งมาทำตอนนั้นเพิ่งมาทำได้ไม่ถึงสองอาทิตย์
จบเลขแรกทั้งหมดต้องใช้เงินเท่าไหร่
ประโยคของพี่เมย์มาประโยคนั้นประโยคเดียวไม่มี in detail อื่นๆมาเลย
แล้วคุณทำไง
ก็ใช้ข้อมูลเท่า
ใช้ข้อมูลเดิมที่ที่มีจ่าย
ที่มีมาใช่ก็มาตัวตั้งแล้วก็มาแบบเออตรงนี้แล้วก็มานั่งคุยกับพี่เมย์พี่เมย์ตัวเลขนี้แบบว่าต้องเปลี่ยนอันนี้ต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้เราก็พี่พี่เมย์ก็จะมีความคิดของเขามาว่าใบพี่ว่าตัวเลขนี้ไม่
เป็นตัวตั้งก่อน อืม
make sense เช่น
อืม
ค่าแรงคนอย่างนี้อันนี้แพงไปอันนี้ถูกไปอันนี้สูงมากอันนี้ต้องเปลี่ยนเขาก็จะมี
แล้วเลขสองเนี่ยจากห้าสิบถึงร้อยคิดว่า cover หรือยัง
ก็ขายอันนี้ ก็ cover
อันเนี้ยมาจากการที่เราทำ
อันเนี้ย
predict จนจบฤดูกาล
ใช่
ว่าเราขาดเงินเท่านี้
เราต้องใช้เงินเท่านี้
ใบก็โยนไปพี่โน่พี่เมย์เราใบ predict มาแล้วเราขาดอยู่เท่านี้
แล้วเราก็คำนวณว่าเราต้องขายกี่ตัว เอ่อเพื่อที่จะให้ได้ cover ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยเงินที่มีอยู่ด้วยเงินที่กำลังจะเข้า อะไรอย่างเงี้ยแล้วด้วยเงินที่ต้องใช้อะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยกลายเป็นรุ่นนี้มันก็เลยทำให้
ซึ่งก็หมดแล้วด้วย
อ่ะหมดแล้วตอนนี้
หมดแล้วค่ะ
พอมันขายหมดมันก็เลยทำให้สามารถจ่ายเงินเดือนนักเตะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้พูดถึงน้องไมค์โอเคน้องไมค์เนี่ยเป็น
เข้ามาตอนไหนอะไร
น้องไมค์เข้ามาหลังๆเลยน้องไมค์เพิ่งเข้ามาไม่นาน ประมาณสักเดือนเดือนปลายปลายเดือนมกราปลายปลายเดือนมกราคือน้องไมค์พี่เอาน้องไมค์มาเป็นผู้ช่วยเพราะว่า
เดือน
เออพี่โน่อะรู้สึกว่าพี่เมย์งานโหลดมากเพราะว่าพี่ต้องทำทั้งฟุตบอลทำทั้งผู้จัดการพี่โน่ทำทั้งเอลเฟอร์พี่โน่ก็เลยบอกว่าเอ้ยต้องมีผู้ช่วยนะพี่เมย์ไม่มีทางไหว ไหนจะขับรถไหนจะคุยโทรศัพท์ไหนจะอะไรทุกอย่างเลยอะไรเงี้ยก็เลยพี่ก็เลยเออเคยทำงานกับไมค์ตอนที่เออไปอีเวนต์แล้วไมค์เขาเป็นแบบทั้ง เอ็ม ซี เป็นทั้ง เอ อี อะไรเงี้ยก็เลยเอาไมค์เข้ามาช่วย คือเพราะว่ามีความตั้งใจว่าตอนนี้ไมค์ยังเป็นผู้ช่วยในเรื่องเอ่อรอบตัวอยู่เหมือนเป็นเลขาช่วยทุกอย่างช่วยขับรถช่วยไปเป็นเพื่อนพี่โน่ช่วยพาพี่โน่ไปกองก่อนพี่เมย์พี่เมย์ไปประชุมนั่นนี่อะไรเงี้ยช่วย research หาข้อมูลบางอย่างที่พี่เมย์อยากได้คือเบื้องต้นไปก่อนแต่ว่าในในลำดับต่อไปอ่ะเราอยากเอาไมค์เข้ามาช่วยในเรื่องของ เอ อี ในการที่จะช่วยเราสองคนในการหาสปอนเซอร์ดีลกับลูกค้าอะไรเงี้ย
เพราะว่าถ้าเป็นใบกับพี่เมย์ไปคุยเองมันจะเป็นแบบพี่เมย์ก็จะอารมณ์แบบ <laughs> เออดุดุใส่เออต้องอย่างนี้อย่างนี้ส่วนถ้าเป็นใบคุย
ก็เลยตัวเลขจัด
พิสูจน์มาแล้ว ตัวเลขจัดตัวเลขแบบไม่มีใครเก็ต
ก็เลยเอาไมค์มา contrast สองคน
ไม่ไม่ต้องมาอยู่ตรงกลาง
ให้ไมค์แบบเป็นคนที่แบบ
พูดภาษามนุษย์ที่สุด
พูดภาษามนุษย์มากกว่าพี่สองคนนั่นเองใช่ค่ะไมค์ก็เลยเข้ามาช่วยตรงไหนตรงนี้
ใช่ มาตรงนี้
อย่างพี่โน่อะคือพี่โน่เขามี passion ในการทำฟุตบอลมากๆ เขาก็จะมีการบริหารจัดการที่เอาจากดีๆของหลายๆทีมในต่างประเทศอะ มาใช้กับที่นี่ เพราะว่าพี่โน่อะเขามี เขามี goal ว่าเขาอยากจะพัฒนาวงการฟุตบอลแบบยั่งยืน อันนี้คือจุดประสงค์ของเขา แล้วรูปแบบที่เราทำอ่ะ ที่พี่กับสบายวางแผนหลังบ้านอ่ะ มันเป็นการทำฟุตบอลแบบยั่งยืนจริงๆ เพราะว่าพี่โน่เขาอยากพัฒนาทั้งเรื่องของ academy เอ่อให้เด็กต่อยอดขึ้นมาเป็นแบบนักเตะอาชีพ ฟุตบอลหญิง ซึ่งอันนี้ก็สำคัญมาก ซึ่งพี่โน่อยากสนับสนุนกีฬาฟุตบอลหญิง ทั้งใน part ของมหาลัย แล้วก็ใน part อื่นๆที่จะเป็นไปได้ เราก็พยายามทำงานเรียนรู้ไปด้วย แล้วก็พยายามที่จะตอบโจทย์พี่โน่ไปด้วย พอพี่โน่เริ่มทำอ่ะ ต้องยอมรับว่ากระแสมันบัดดีมากจริงๆ หลังจากนั้นน่ะ ก็มีหลายๆทีมต่างชาติที่ติดต่อเข้ามา
นั่นแหละ
ว่าอยากจะมาเป็น partner กับพี่โน่ในเรื่องของการเอ่อทำ academy คราวนี้เอ่อของจูบิโลอิวตะอิวตะเนี่ยเอ่อชาลีเป็นคนเป็นคนกลางในการสื่อสารมา ว่าแบบเนี่ยเขาอยากจะมาเป็น partner ด้วย เพราะว่าเหมือนคุณโออิชิเนี่ยเขาเอ่อท่านเคยเป็นเอ่อหนึ่งในผู้บริหารของยามาฮ่าซึ่งเมื่อก่อนอะตอนที่พี่โน่เป็นเดอะสตาร์พี่โน่เป็นพรีเซนเตอร์ยามาฮ่าแล้วเวลาไปเตะฟุตบอลจะเจอท่านบ่อยมาก อะไรที่เกี่ยวกับฟุตบอลน่ะพี่โน่ก็จะไปช่วยคราวนี้ก็เลยท่านก็เลยมีความแบบเอ็นดูพี่โน่ก็เลยเกิดการคุยกันขึ้นมา แต่ว่าใน part ลึกๆ อันนั้น detail ต้องต้องไปคุยกับพี่โน่อีกทีนึงว่าว่ามันจะเป็นในทิศทางแบบไหนอย่างที่บอกอ่ะพี่โน่ก็จะเล่าให้ให้ฟังเสมออะไรเงี้ยว่าเขามี passion ในการจะทำฟุตบอลให้เหมือนแบบยั่งยืนเอ่อทำพัฒนาทั้งเด็ก ไม่ว่าจะเป็นทั้งบอลหญิงบอลปกติอะไรอย่างเงี้ยอันนี้เป็นความตั้งใจของพี่โน่อยากจะทำให้มันเป็น
ว่ามา
role model
ใช่
ที่ทีมอื่นๆนะสามารถทำได้จริงอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าจะได้ช่วยนักบอลอาชีพในทุกๆทีมด้วย ถ้าเกิดว่ามันถูกทำขึ้นจริงอะไรอย่างเงี้ยใช่
เคยมีท้อบ้างไหมแบบท้อแบบเหนื่อยจนท้อ
โอ้ย เหนื่อยจนท้อมีพี่นี่แหละ พี่แบบเหมือนบางทีพี่ขับรถไปแล้วพี่แบบแบบจอดรถแล้วพี่แบบทำไมวิ่งอย่างงี้วะอะไรเงี้ยคือเป็น
มันก็มีใช่
คือแบบมี
มีวันที่แบบหายอยู่ดีหายจากโลกปิดไม่
ใช่ใช่ แต่ว่าจะบอกจะบอกกันก่อน
ก็จะบอกพี่เมย์เลยว่า
ว่าแบบวันนี้ชัตดาวน์นะไม่เอาแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ่าก็จะมีวันที่แบบวันนี้ใครติดต่อใบไม่ได้ไม่ใช่ภาระของใบแล้วหาย
คือแบบเราจะมีวันชัตดาวน์แต่ว่าเราจะบอกกันละกัน เพราะว่า
เราจะ
มันเป็นมันเป็นงานที่เราทิ้งไม่ได้เลย คือถ้าเราทิ้งปุ๊บอะคือสี่สิบชีวิตนี้แบบ
ห้าสิบตาย
ลำบากมากนะห้าสิบชีวิตลำบากมากอืม
แล้วทำทำงานขนาดนี้ได้เงินเดือนไหมครับ
<laughs>
ไม่ได้ค่ะ ไม่ได้ไม่ได้
ทำด้วยใจล้วนๆ
ใช่พี่ก็ยังไม่ได้เงินเดือนอยู่ยังไม่ได้เงิน
ไปได้ค่าน้ำไปได้ค่าน้ำมัน
ใบได้ค่าน้ำมันเพราะว่าตอนแรกอ่ะใบต้องบินมาจากเอ่ออุตรดิตถ์
นิดหน่อย ใช่ได้ค่าตั๋วจากพี่โน่ก็
พี่โน่ก็เลยจ่ายค่าตั๋วเครื่องบินให้ใบ
ได้ค่าตั๋วจ่าย
เป็นเนื้อใช่
ใช่ได้เท่านั้นแหละ
แต่ว่าพี่อ่าซันนี่ได้ได้บ้างเล็กน้อยแต่ถ้าเทียบกับงานซันนี่อ่ะมันซันนี่เขางานเยอะอยู่ใช่
แต่อย่าเรียกว่า มันไม่ใช่เงินเดือน
มันไม่ใช่เงินเดือนเนี่ยมันเป็นมันเรียกว่าเป็นค่าน้ำใจอะไรเงี้ยแต่พี่พี่เมย์กับพี่โน่อะไม่ได้เงินเดือน
ค่าน้ำมันค่ะ ไม่ได้เลย
ไม่ได้สองคนเป็นสองคนที่ไม่ได้เงินเดือนเลย
ใช่
บอกว่าอ้าวเหนื่อยแล้วทำไมไม่หยุดทำอะไรเงี้ยเหมือนเรามีความสุขอ่ะคือพอเราเริ่มผูกพันกับกับคนตรงนี้แล้วอ่ะมันเหมือนเขาเป็นครอบครัวเราแล้วคราวนี้ความรักที่เราเคยรักพี่โน่มากๆอยากทำแบบไม่สนแหละอยากจะช่วยแต่พี่โน่อย่างเดียวตอนนี้มันเลยเหมือนมันมันกว้างออกไปใช่มันก็เลยทำให้แบบถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อยแต่ว่ามีความสุขไหมก็มีความสุข
ใช่ วันแรกที่เข้ามาทำเนี่ยกลายเป็นว่ามันไม่ได้มีแค่พี่โน่ในทีม มันมีพี่บอลมันมีพี่ตามันมี
อ่าเพื่อนพวกร่วมเตะ
เพื่อนเราที่เตะบอลกับเราอยู่ในทีมเนี้ยเยอะมากก็เหมือนเขาลากกันมามันเลยเป็น feel แบบ อ้าว
ช่วยเพื่อน
เราก็ต้องช่วยเพื่อนคือเราเราพอเราทำช่วยเพื่อนสักพักมันก็เลยเริ่มผูกพันกับคนอื่นๆที่ทำตรงนี้แล้วสนุก
แล้วก็สิ่งที่สิ่งที่พี่กับสบายทำอ่ะที่เราคุยกันอ่ะคือเราวางรากฐานนะคือใครเข้ามาทำสมมุติต่อให้พี่โน่ไม่ได้อยู่ที่นี่ต่อแล้วอ่ะถ้าเขาทำ follow plan ที่พี่กับสบายวางไว้อ่ะเขาสามารถทำทีมฟุตบอลแบบยั่งยืนเหมือนที่เราทำได้เลยคือเราทิ้ง
ในหมด นี้ ใช่ เราไม่ได้ทำแล้วนะทุก
ฟุตปรินท์ไว้ ใช่เราทิ้งฟุตปรินท์ที่ถูกต้องไว้ให้เขาด้วยนะ
แล้วทุกอย่างที่เราทำอยู่ใน
อืม
Drive ที่แชร์ทุกคนในสโมสรเห็น
ใช่ สามารถดูได้
ตรวจสอบได้ดูได้
อืม
คืออยู่ดีใครไม่มาทำงานทุกคนทำงานแทนคนอื่นได้
ใช่ ถูก
เบลรู้สึกว่าปีนี้มันเป็นปีแห่งการเข้ามาแก้ไขปัญหาเราเราไม่ได้เป็นคนเซตอะไรเลยทุกอย่างเราเข้ามาแล้วเรามาแก้ ตัวเลขที่เราทำมันไม่ได้เป็นตัวเลขที่เราแผนทุกอย่างมาแต่แรกเป็นปีแรกกับการเข้ามาทำฟุตบอลอาชีพแล้วไม่ได้เข้ามาแบบเป็นสตาฟอะเข้ามาเป็นผู้บริหารที่ต้องลงมือทำทุกอย่างเองในทุก step มันเลยเป็นปีแห่งการเรียนรู้เป็นปีแห่งความผิดพลาดและการเรียนรู้
ในอนาคตข้างหน้าคือพอหลังจากที่ เราเรียนรู้แล้วก็ผ่านการแก้ปัญหาแล้วต่อไปมันจะเป็นขั้นของการพัฒนา ในเรื่องอื่นๆคือพอเราไม่ต้องมานั่งแก้ปัญหาแล้วมันก็เป็นขั้นที่ว่าเราจะพัฒนาไปยังไงเอ่อสิ่งที่พี่โน่อยากให้เกิดเราเราจะ support พี่โน่ ให้ไปถึงได้ตรงไหนอะไรเงี้ยเราก็คงจะพยายามทำตรงนั้นให้ดีที่สุดอย่างที่บอกเนาะเขาเริ่มจากเงินเดือนแค่
ใน
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เริ่มจากไม่ได้เงินเดือนมาสามเดือนจนเขามาได้เงินเดือน ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันไม่ใช่ว่าเขาได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่วันแรกเหมือนกันเพราะฉะนั้นเขาเองก็ต้องมีมุมท้อของเขาที่เขาต้องต่อสู้กับเราเหมือนกันแต่ว่าเราเป็นคนสู้คนละแบบแต่ล้วนแล้วแต่ว่ามันเกิดจากการต่อสู้ของเราด้วยกันนั่นเองอะไรเงี้ยก็อยากจะขอบคุณที่สู้ด้วยกันมาจนมาถึงวันนี้ที่ ที่เราผ่านวิกฤตทุกอย่างมาได้แล้วก็ทุกอย่างก็ค่อนข้างจะไปในทิศทางที่ดี และ ถ้า เราได้ทำต่อมันน่าจะดีขึ้น <laughs> ใช่ ก็ขอบคุณ แล้วก็ให้สู้ต่อไปทุกคน ให้สู้กันอย่างเต็มที่ ให้ สนุกกับทุกวินาทีที่ทำ มีความสุขกับทุกอย่าง ที่ทำ แล้วก็ทำแบบ no regret เลย ไม่ต้องมากลับมาเสียใจเลยว่า ฉันน่าจะทำได้ดีกว่านี้ ถ้าเราทำเต็มที่แล้วเราจะไม่เสียใจหรอกว่าน่าจะทำได้ดีกว่านี้ เพราะว่าเราทำมันดีแล้ว นั่นเอง ขอบคุณครับ
คือ การเปลี่ยนแปลงอ่ะมันเปลี่ยนแปลงด้วยคนคนเดียวไม่ได้ พี่โน่คนเดียวไม่ได้ใบคนเดียวไม่ได้พี่เมย์คนเดียวไม่ได้ขนาดเราทำสโมสรเราต้องใช้กันสามสี่คน คนที่ไม่ว่าจะจากไปแล้วคุณก็เป็นส่วนหนึ่งของการเปลี่ยนแปลงคนที่อยู่คุณอยู่ในนั้นคนที่จะเข้ามาคุณกำลังจะเป็นส่วนหนึ่ง เราอยากให้ทุกคนมาช่วยทำให้วงการเนี้ยมันดีขึ้นไปด้วยกัน คำว่าบอลไทยไปบอลโลกมันอาจจะอีกห้าปีสิบปีก็ได้นะถ้าเราเปลี่ยนแปลงมันได้
อืมใช่ใช่
มันมันคือทุกคนมันต้องช่วยกันตั้งแต่คนที่อยู่ในสนามยันคนหลังบ้านยันผู้ชมยันทุกๆคน
ใช่
มันถึงจะเปลี่ยนแปลงวงการนี้ให้มันดีขึ้นได้
ใช่
เท่านั้นเอง
ใช่ เพราะอยากจะบอกว่า คนที่มาดูในสนามมีผลกับนักบอลมากนะคะ หลายคนอาจจะไม่ไม่เข้าใจตรงนี้นะ แต่มันเป็นเรื่องจริง
ใช่
อยากจะขอบคุณแฟนบอลด้วยที่แบบเขาเข้ามาทำให้นักบอลเรา แบบมีมีพลังอ่ะ ใช่ เพราะว่าถ้าไม่มีนักบอลเอ้ยไม่มีทีม ทีมเชียร์เนี่ย คนที่มาเชียร์เนี่ย นักบอลเราอาจจะไม่ได้ฮึดขนาดนี้ก็ได้ แต่เขาฮึดเพราะว่าเขามีแรงใจด้วยเหมือนกัน ใช่ ก็ขอบคุณตรงนี้ด้วย
ขอบคุณที่เป็นส่วนหนึ่งของกันและกัน
ใช่
เชี่ยโคตรเท่คำนี้
พูด wrap up ไม่จบเลย wrap up ไม่เป็นเลยอะจริงๆไม่รู้จะพูดอะไรอะเออ
พูด พูดภาษาคนไม่
นะสวัสดีครับป้าติ๋มก็อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเขาเรียกว่าอะไร
สวัสดีค่ะ
หนึ่งแรงสำคัญที่ทำให้เกษตรศาสตร์
จ้ะ
มาถึงจุดนี้ได้นะผมว่าไม่ได้มีแมตช์แข่งก่อนแล้วกันทำอะไรบ้างป้าติ๋มครับ
จ้ะ ก็ทำความสะอาดห้องน้ำ จ้ะห้องน้ำแล้วก็ ถูตามห้องห้องทีมเยือนห้อง วี ไอ พี ตามสนาม
ครับ
ไอ้สหอัศจรรย์เช็ดอัศจรรย์
อันนี้ทำมากี่ปีแล้วครับ
สิบปีนี้ละ อยู่ที่นี่สิบปีแล้ว
อืม แล้วผมรู้มาว่าเนี่ยป้าติ๋มเหมือนเป็นแบบเขาเรียกอะไร เป็นแฟนเกษตรศาสตร์ เอฟ ซีแบบ
ใช่ ป้าชอบ
พันธุ์แท้เลย
มันแท้เลย
ผมจะชอบเห็นป้าติ๋มแอบ
ใช่
แอบเชียร์อยู่ตรงนั้น
จ้ะ ป้าเชียร์ทุกแมตช์แหละป้าขออวยพรให้ น้องๆหรือว่า ลูกๆเด็กๆของเกษตรศาสตร์ เอฟ ซี ของเราจงสู้ต่อไป ถึงจะแพ้หรือชนะมันคือเกม ท้อได้แต่อย่าถอย เราทำหน้าที่ของเราให้ให้ดีที่สุดพอแล้วลูก แค่นั้นจ้ะ
ดีครับนี่ผมก็ต้องฝากทุกคนด้วยนะครับว่า
ค่ะ
เวลามาเชียร์สนามเนี่ยเวลาเราถือถุงถืออะไรมาจริงๆผมว่าช่วยกันเก็บสักคนละไม้คนละมือคือการที่ จะทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งได้สำเร็จอะผมว่ามันทุกคนต้องร่วมมือกันต้องช่วยกันนะ ไม่ว่าใครคนใดคนหนึ่งผมว่าป้านี่ก็เป็นตัวอย่างที่ดีของ เขาเรียกว่าอะไรผู้ที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของเกษตรศาสตร์อีกหนึ่งคนนะครับที่ทำให้เนี่ย เวลาเรามาเกษตรศาสตร์เนี่ยเราก็จะเห็นสภาพที่มันสะอาดสะอ้านไม่มีเศษขยะเลยใครจะเชื่อว่าเกิดจากน้ำมือแค่ ผู้หญิงแค่สองคน นะครับที่ดูแลสนามแห่งนี้ ก็ต้องฝากทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณป้าติ๋มมากครับ
เกิดอะไรขึ้นครับ สรุปยังไงนะพี่เมย์
เมื่อกี้เขาขอเช็ค วี เอ อาร์ ค่ะล้ำหน้าก็เลย ไม่ได้ประตูนะคะ
คือทีมเขาขอเหรอ
เขาขอ วี เอ อาร์ ค่ะว่าล้ำหน้า ไม่เป็นไรค่ะเพราะว่าเรายัง
อ่ะโอเคพี่คุยก่อนเอ๊ะ ฟุตบอลมัน ไม่มีง่ายอยู่แล้วทุกเกม นับถอยหลังเหลือสิบเกม ทุกทีม เขาก็สู้ เขาก็อยากได้แต้ม
วันเนี้ยผมว่าเราได้มาแต้มหนึ่ง ในในมุมของผม มันไม่ได้เสียหายขนาดนั้นแต่ผมดีใจที่พวกเราทุกคนรู้สึกเสียดาย ผมดีใจที่พวกเราทุกคนเริ่มเห็นภาพเดียวกันว่า เราจะทำอะไรบางอย่างที่มันมันใหญ่กว่าแค่ ได้เงินเดือน สิบนัด ผมว่าเผลอๆจะเป็นสิบนัดที่สำคัญที่สุด ตั้งแต่พวกเราเคย เคยได้เล่นบอลมาด้วยกันก็ได้นะ เป็นหนึ่งเดียวกันไว้นะเพื่อนเป็นหนึ่งเดียวกันไว้รักกันไว้ให้มากๆไม่มีใครพวกมึงควรจะรักกันให้มากๆเลยกับฤดูกาลนี้กับสิ่งที่เราเจอกันมาทั้งนักเตะใหม่นักเตะเก่า แล้วไปสร้างประวัติศาสตร์ด้วยกันไป
หมดตรงความเคารพ หมดเลิกแถว เตะซาสู้
ก็ ขอขอบคุณ ทุกคนนะคะ ทุกคนมีส่วนสำคัญมากในสโมสรนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งนักเตะเอง ทีมงาน ทีมเบื้องหลัง เอ่อ สปอนเซอร์ผู้สนับสนุนนะคะ แล้วที่สำคัญมากๆเลย ก็คือแฟนบอลทุกคนนะคะ ที่มาสนับสนุนเราในทุกแมตช์ไม่ว่าจะเป็นการซื้อตั๋วเข้ามาชม ไม่ว่าจะเป็นการสั่งเสื้อ ไม่ว่าเราจะออกแคมเปญอะไร เขาก็จะสนับสนุนเราเป็นอย่างดี เลยทำให้สโมสรเนี่ยสามารถที่จะไปต่อได้จนมาถึงทุกวันนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณ ทุกๆคนที่ทำให้ เรามีวันนี้ได้นะคะ ก็หวังว่าเราจะ ขึ้นไปอยู่ในโซนเพย์ออฟให้ได้นะคะ หวังว่าเราจะสามารถทำได้ หวังว่าจะมี ตรงนั้นนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนด้วยนะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะ